สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหาได้จากความกว้างคูณความยาวคูณความสูง เราจะนำความรู้เรื่องการหาปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากไปแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้อย่างไร ไปสนุกคิดคณิตศาสตร์กัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะครั้งที่แล้วนะคะเรา เรียนเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและความจุไปแล้วนะคะ ครั้งนี้ครูก็จะนำความสัมพันธ์ของปริมาตรและความจุเนี้ยนะคะมาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ โดยสถานการณ์แรกที่ครูจะบอกนะคะ ก็จะมี โจทย์ว่า นี่กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ดูสิกว้างเท่าไหร่คะ
25 เซนติเมตร
25 ยาว
47 เซนติเม
47 เซนติเมตรสูง
ตร 10 เซนติเมตร
ถ้าโจทย์มีแค่นี้นักเรียนว่าเขาจะถามอะไรบ้างเชิญครับ
กล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากมีปริมาตรเท่าใด
ถามว่ากล่องนี้ มีปริมาตรเท่าไหร่ คำถามอื่นล่ะคะ กล่องนี้มีความจุ กี่ลิตร กล่องนี้มีความจุกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าครูเติมคำถามไปว่า กล่องนี้มีความจุเท่าไหร่ ถ้าครูเติมคำถามนี้เลยนะ กล่องนี้มีความจุเท่าไหร่ ไหนบอกครูซิเราต้องเลือกใช้ตรงไหนคะมา สูตรไหนดีคะ สูตรไหนคะ สูตรที่
ที่หนึ่ง
หนึ่งเพราะโจทย์ถามหาความจุ อันดับแรกร่างภาพ คร่าวๆก่อนร่างภาพได้ว่า กล่องนี้ มี ความกว้าง 25 ซม.นะคะ ยาว 47 ซม.เนอะสูง 10 ซม.
นำข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้ข้อมูลโจทย์กำหนดอะไรมาบ้างคะลูก โจทย์กำหนดอะไรมาคะบอกครูซิ
กล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 25 เซนติเมตรยาว 47 เซนติเมตรสูง 10 เซนติเมตรกล่องมีความจุ
เท่าไหร่โจทย์กำหนดอะไรมายังไม่ตอนนี้คือโจทย์สิ่งที่โจทย์ถามนะอันดับแรกโจทย์กำหนดอะไรมากล่องกว้างเท่าไหร่คะ
25
25 เซนติเมตรยาวเท่าไหร่คะ
47 เซนติเมตร
เซนติเมตรค่ะสูงค่ะลูก
10 เซนติเมตร
10 เซนติเมตรใช้สูตรอะไร ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ตอนนี้เราก็จะแทนค่าไปเขียนด้านหน้าว่ากล่อง มี ความจุ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะบอกมาว่ากว้าง 25 ความยาวคือ 47 ความสูงคือ 10 หน่วยเป็น ลูกบาศก์
เซนติเมตร
เขียนแบบนี้บ้าง เขียนแบบนี้บ้างเนาะอ่ะคราวนี้คูณเลขเร็ว คุณจะเอาอะไรมาคูณกันก่อนดี
25
25 คูณกับ 47 คูณได้เท่าไหร่ 75
35
72
72 14
14
17
17 ดีมาก 5 ใส่ศูนย์ที่หลักไว้ 5 4
20
8 8 แล้ว 9 10 รวมกันได้
1,175
1,175 คูณ 10 ต้องมาตั้งคูณไหม ไม่ต้องใส่อะไรได้เลยค่ะ
ใส่ศูนย์
คำตอบคือ
11,750
หน่วยเป็น
2ยกกำลังสาม
ค่ะโจทย์ต่อไปนะคะโจทย์เรื่องของตู้ปลาบ้าง สถานการณ์ใหม่มาแล้วตู้เลี้ยงปลายังไงนะมีข้อมูลว่าอย่างไร ตู้เลี้ยงปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมี ขนาด ภายใน กว้าง เท่าไหร่คะ 25 เซนติเมตรยาว
45 เซนติเมตร
45 เซนติเมตรมีข้อมูลต่อไปว่าอะไรคะ
สูง 20 เซนติเมตรระดับน้ำในตู้ปลาสูง 20 เซนติเมตร
โจทย์ถาม
มีน้ำในตู้ปลากี่ลิตร
โจทย์ข้อนี้มันพิเศษกว่าข้อ เมื่อสักครู่นี้อย่างไร นักเรียนบอกได้ไหมคะ หน่วยทำไมคะลูกหน่วยทำไมคะ หน่วยมันทำไมคะ มันไม่เหมือนกันแปลว่าเราต้องดึงเอาอะไรมา
ต่างกัน
ความสัมพันธ์มาถูกไหมเข้ามาในช่วยในการแก้โจทย์ นี้เนาะอ้าวอันดับแรกก่อนเมื่ออ่านโจทย์แล้วทำอะไรนะ วาดภาพร่างออกมาก่อน ตู้ปลาตู้นี้ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดภายในกว้าง 25 เซนติเมตรนะคะยาว 45 เซนติเมตรสูง
30 เซนติเมตร
30 เซนติเมตรความสูงตรงนี้แหละ ความสูง 30 เซนติเมตรเขาถามว่ามีข้อมูลต่ออีกนะยังไม่จบนะ ข้อมูลต่อคืออะไรคะ
ระดับน้ำในตู้ปลา
ระดับน้ำในตู้แปลว่าน้ำเขามีอยู่เต็มตู้ปลาไหม
ไม่เต็ม
ไม่เต็มระดับน้ำในตู้จะประมาณเท่านี้ เนาะ นะคะระดับน้ำในตู้จะประมาณเท่านี้ ซึ่งระดับน้ำตรงนี้มีความสูงเท่าไหร่คะ
20 เซนติเมตร
โจทย์ถามหาอะไรไหนบอกสิ
มีน้ำในตู้ปลากี่ลิตร
แปลว่าเราต้องเลือกใช้ความสูงที่เท่าไหร่ 20 หรือ 30 20 หรือ 30 20 20 นะคะอ้าวมาค่ะเรามาวิธีทำกัน
20 20
ข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้คือตู้ปลา ตู้ปลาวัดภายในนะคะกว้าง 25 เซนติเมตรยาว 45 เซนติเมตรคราวนี้สูงเราเลือกใช้อะไรนะคะจากการที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้นี้แล้ว
ใช้ระดับน้ำ
สูงเลือกใช้อะไรคะ
ในตู้ปลา20
20 เซนติเมตร นะคะคราวนี้โจทย์ถามหา น้ำในตู้ปลาก็คือโจทย์ถามหาปริมาตรของน้ำถูกไหมคะเราก็เลือกใช้ปริมาตรของน้ำมา ปริมาตรของน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมานะคะ เดียวกันเลยความกว้างคูณความยาวคูณความ สูงนะคะลูก น้ำ มีปริมาตร เท่าไหร่คะความกว้างคือเท่าไหร่คะลูก
ความกว้าง 25
25 ความยาวแทนด้วย
45
45 ความสูงแทนด้วย 20 หน่วยเป็น
20 ชมยกกำลังสาม
ชอบเขียนแบบไหน ซมยกกำลัง3ก็ได้นะคะอ้าวคราวนี้เรามาคูณกันสิ เอาอะไรดี25คูณ
คูณ 45
45 คูณกัน55 25 5 2 10 1 12 นะคะต่อไปค่ะ45
25
4 5 20 4 2 8 8 และ 9 10 5 2 1 1 ถูกไหม คราวนี้ต้องคูณต่อด้วยอะไรคะ 20 นะคะ 0 5 2 10 ทด 1
2 2 4
4 แล้ว 5 2 2 ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ เท่าไหร่เอ่ย 22,500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตอบได้เลยไหมคะ ยังตอบไม่ได้เพราะอะไรคะ
ยังไม่ได้สรุป
เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเอ่ย
เปลี่ยนเซนติเมตรเป็นลิตร
ใช่ ตอนนี้มีน้ำในตู้ปลาแค่นี้ค่ะ 22,500 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราต้องเปลี่ยนให้เป็นลิตร เพราะฉะนั้นต้องนำความสัมพันธ์ใดมา อันไหนดี
หนึ่ง
อันนี้หนึ่งเลยใช่ไหมคะ เราจะนำความสัมพันธ์อันนี้มาคือ 1 ลิตร เพราะว่า 1 ลิตร เท่ากับเท่าไหร่คะ
1,000
1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร อ้าว ดังนั้นมีน้ำ ใน ตู้ ปลาเท่าไหร่เอ่ยคะลูก 22,500 หารด้วย 1,000 นะคะ หารอย่างไรอ้าวตั้ง 22,500 ตั้งหารด้วยเท่าไหร่คะลูก
1,000
อ้าวดีมาก 1,000 หาร 2 ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใส่ 0 ต่อไปหาร 1,000 หาร 22 ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใส่ 0 1,000 หาร 225 ได้ไหม
ไม่ได้
ใส่ 0 1,000 หารได้หรือยัง
ได้
ได้แล้วกี่ครั้ง
สอง
ครั้งได้ 2,000 เนาะลบกันได้ 2 5 0 ดึงอะไรลงมา 0 ลงมาอ้าวหารได้ไหมคะลูก ได้แล้วเป็นเท่าไหร่ 2 ครั้งได้ 2,000 ลบค่ะลบ ใส่ต่อไปทำยังไงต่อ ใส่จุดเติม 0 ยอดเยี่ยมเท่าไหร่คะลูก
5
5 คือ 5,000 ลบเรียบร้อยเนาะได้ 0 สรุปได้ว่าเท่ากับ 22.5 หน่วยเป็น
ลิตร
หน่วยเป็น ยอดเยี่ยม สรุปค่ะ มีน้ำ ในตู้ปลา เขียนด้วยนะคะลูก 22.5 ลิตร ตอบตอบอย่างสวยงาม เวลาตอบครูสอนเสมอว่าใส่ข้อมูลให้ครบอย่าใส่เพียงแค่ว่า 22.5 เท่านั้นนะคะมีน้ำใน ตู้ปลา 22.5 หน่วยเป็น ลิตร ค่ะนักเรียนค่ะเดี๋ยวสถานการณ์ต่อไปนะคะครูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งสถานการณ์ให้นักเรียนร่วมกันแก้โจทย์ปัญหากันนี้นะคะ มีโจทย์ว่ากล่องพลาสติก บรรจุน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากยังไงต่อแล้วดูช่วยกันกว้างเท่าไหร่
10 เซนติเมตร ยาว 8 เซนติเมตร สูง 15 เซนติเมตร
ข้อมูลนี้น้อยไปมีอีก
หากจุน้ำเต็มกล่องสามารถเทน้ำใส่แก้วน้ำทรงกระบอกได้3 ใบพอดี อยากทราบว่าแก้วน้ำทรงกระบอก1 ใบมีความจุเท่าใด
โจทย์มีว่านะคะอ้าวร่างภาพคร่าวๆกันนะคะโจทย์มีว่ากล่องพลาสติกใบนี้นะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งกว้าง10 เซนติเมตร นะคะยาวเท่าไหร่บอกครูช่วยหน่อยแล้ว
ยาว 8 เซนติเมตร
ยังไงอีก
สูง 15 เซนติเมตร
ข้อมูลนี้เขาให้มาแค่นี้มันก็จะง่ายไปสำหรับนักเรียนนะคะให้เพิ่มมาอีกว่ายังไงคะหากบรรจุน้ำเต็มกล่องเนี่ยสามารถเทลงไปในแก้วน้ำทรงกระบอกได้กี่ใบคะ
3 ใบพอดี
3 ใบพอดีนั่นแปลว่าบรรจุน้ำเต็มเทใส่ ได้3ใบพอดี ไหนนักเรียนวางแผนซิเราจะทำยังไงกันก่อนคะ เราหาปริมาตรอันนี้ก่อน
ครับ
เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
เอามาหาร3
เก่งมากเลยนั่งลงเลยครับเราหาปริมาตรอันนี้ก่อนอย่างที่เพื่อนว่านะคะแล้วเราก็หาร ด้วย3ถูกไหมคะก็จะได้ว่าแก้วน้ำทรงกระบอกแต่ละใบเนี่ยมี
ความจุเท่าใด
ถูกต้องมีความจุเท่าไหร่โอเคไหมคะอ้าวเริ่มวิธีทำโจทย์กำหนดอะไรมาทำไปด้วยกันนะคะโจทย์กำหนดอะไรมาคะลูกกล่อง
พลาสติก
กล่องกว้างเท่าไหร่คะ10 เซนติเมตรค่ะ ยาว
18
18 เซนติเมตรค่ะสูง
15 เซนติเมตร
15 เซนติเมตรค่ะอันนี้คือข้อมูลที่โจทย์ให้มานะคะเรา ดำเนินการหา ปริมาตรของกล่องนี้ก่อนนะคะอ้าวต้องใช้สูตรไหนคะ ความจุหรือว่าสูตรของปริมาตรดีความจุนะคะก็เลือกมานะ ปริมาตรหรือความจุได้หมดนะคะ ความจุของ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้างยาวและสูง เพราะฉะนั้นเขียนว่า กล่อง มีความจุ เท่ากับแทนค่าค่ะความกว้างเท่าไหร่คะ10ความยาวค่ะ18ความสูงค่ะ15หน่วยเป็น
ส
สมยกำลัง3ถูกไหมนะคะคราวนี้มาคูณกันค่ะนักเรียนเอาอะไรคูณกันก่อนดีคะ
เอา15
ตรงนี้เราเลือกว่าความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนั้นเนี่ยค่ะเราสามารถใช้ความจุก็ได้เราจะสามารถใช้ปริมาตรก็ได้เพราะว่าตรงนี้คือน้ำเต็มกล่อง โอเคไหมคะแต่ที่เราใช้ความจุเพราะโจทย์ระบุมาถามอะไรคะถามความจุโอเคไหมคะนะคะต่อไปค่ะเมื่อเราแทนค่าแล้วเนี่ยเราจะคูณว่าอะไรคะ18คูณ15คูณได้8
8 5 40 ใส่0ทด4
ต่อไป เป็น9ต่อไปใส่0ที่หลัก8และ1รวมกันเป็น0
7
7เก่งมาก2เสร็จหรือยังยังต้องคูณกับ10คูณกับ10นะคือใส่0อีกเลยนะคะ0 0 7และ2คำตอบคือ 2,700 ลูกบาศก์เซนติเมตรมีคนบอกอาจารย์ยังไม่จบยังไม่จบจากตรงนี้ เรามาทำต่อกันนะคะแก้วน้ำสกบอก1ใบมีความจุเท่าไหร่เอ่ย 2,700 หารด้วย3หารได้เท่าไหร่คะ
ได้
9 3 27ดีมาก900หน่วยเป็น หน่วยเป็น หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรโจทย์ข้อนี้ให้เปลี่ยนหน่วยไหมคะ ไม่เราก็ไม่ต้องใช้ความสัมพันธ์ใดอ้าวสรุปก่อนตอบเพราะฉะนั้นทำไมคะแก้วน้ำ มีอะไรคะมี ความจุเท่าไหร่เอ่ย900
ลูกบาศก์
ลูกบาศก์เซนติเมตรตอบ แก้วน้ำมีความจุ900หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร เอาละ เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนะคะในการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นขั้นตอนในการดำเนินการหาคำตอบขั้นแรกเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้แล้วเราก็นำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยค่ะมาร่างภาพคร่าวๆก่อนพอร่างภาพแล้วมันจะเป็นช่วยไกด์ให้เราสามารถดำเนินการในการแก้ไข คำตอบที่ได้จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะถ้าจำเป็นต้องอาศัยความสัมพันธ์ของปริมาตรและความจุนักเรียนก็กลับมานึกย้อนให้ถูกต้องว่าควรจะใช้หลักคิดตรงไหนนะคะเสร็จแล้วก่อนตอบนักเรียนเอ๊ะสักนิดนึงว่าสิ่งที่ได้มานั้นถูกต้องหรือไม่นะคะแล้วก็ในการตอบสรุปตอบให้เรียบร้อยสิ่งเหล่านี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเอ๊ะอย่าลืมนะคะนักเรียนต้องดูนะว่าโจทย์เนี่ยให้หน่วยอะไรมาและโจทย์ถามหน่วยอะไร นะคะขอบคุณค่ะ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
การสอนการแก้โจทย์ปัญหาเป็นการสอนกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ นักเรียนต้องรู้จักทำความเข้าใจปัญหาก่อน แล้วจึงวางแผน จากนั้นดำเนินการ และไม่ลืมที่จะตรวจสอบคำตอบย้อนกลับ ซึ่งแทรกการฝึกความรอบคอบให้แก่นักเรียนด้วย การสอนแก้โจทย์ปัญหาจึงไม่ใช่แต่การคำนวณ แต่เป็นการฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานเพื่อแก้ปัญหา โดยมีการวางแผนอย่างเป็นระบบอีกด้วย